ตำนานแห่งอัศวินดาวเหนือและปราสาทสวรรค์ ในสมัยโบราณของอาณาจักรทองคำที่ตั้งอยู่ในภาคเหนือของประเทศไทย มีเมืองหนึ่งที่ชื่อว่า เมืองดาวเหนือ เมืองนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงและป่าเขียวชอุ่ม เป็นที่รู้จักในฐานะศูนย์กลางแห่งความรู้และการฝึกฝนอัศวิน ในเมืองดาวเหนือมีอัศวินอาวุธประจำแสง ชายหนุ่มผู้กล้าหาญชื่อว่า ท่านเอกราช เขาเป็นนักรบผู้เชี่ยวชาญในการใช้ดาบ และมีความสามารถในการควบคุมพลังของดวงดาวท่านเอกราชได้รับการสืบทอดภารกิจจากบรรพบุรุษในการปกป้องเมือง และอาณาจักรจากภัยคุกคาม วันหนึ่งข่าวร้ายมาถึงเมืองดาวเหนือเมื่อ ท่านเจ้าผีร้ายแห่งอเวจี ผู้เป็นจอมทัพของพวกอสูรที่อาศัยอยู่ใน ปราสาทเวจี ได้ตั้งใจจะบุกโจมตีเมืองดาวเหนือเพื่อยึดครองอาณาจักรและแสวงหาความมั่งคั่งจากปราสาทสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในยอดเขาเหนือเมือง ท่านเอกราชได้รับคำสั่งจากพระเจ้าทองคำให้เป็นผู้นำทัพในการปกป้องเมือง และหาวิธีป้องกันการโจมตีของพวกอสูรพระองค์จึงออกเดินทางไปยังปราสาทอเวจี เพื่อหยุดยั้งแผนการของท่านเจ้าผีร้าย การเดินทางของท่านเอกราชไปยังปราสาทเวจี เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายท่านต้องข้ามป่าผีสิง ที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย และพวกอสูรที่อาศัยอยู่ในป่านอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับทะเลหมอกสีดำซึ่งเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย ในระหว่างการเดินทางท่านเอกราชได้พบกับนักปราชญ์แห่งดวงดาว ผู้เป็นผู้รักษาความรู้โบราณเกี่ยวกับดวงดาว และพลังแห่งจักรวาลนักปราชญ์ได้ให้คำแนะนำและมอบดาบดาวเหนือ ซึ่งเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังในการใช้แสงดาวในการต่อสู้ ด้วยดาบดาวเหนือและความรู้ที่ได้รับจากนักปราชญ์ท่านเอกราชเดินทางไปถึง ปราสาทอเวจี และเผชิญหน้ากับท่านเจ้าผีร้ายแห่งอเวจีการต่อสู้ระหว่างท่านเอกราช และท่านเจ้าผีร้ายเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและยากลำบากแต่ท่านเอกราชได้ใช้พลังของดาบดาวเหนือในการทำลายอุปสรรคและพิชิตศัตรู ท่านเจ้าผีร้ายแห่งอเวจีถูกปราบลงและทัพของเขาถูกขับไล่ออกจากอาณาจักรท่านเอกราชได้รับชัยชนะ และนำความสงบสุขกลับคืนมาสู่เมืองดาวเหนือ เมื่อกลับมาที่เมืองดาวเหนือท่านเอกราชได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษของเมืองพระเจ้าทองคำได้มอบเข็มกลัดดาวเหนือ อันเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความสำเร็จในการปกป้องอาณาจักร ตำนานของท่านเอกราชและดาบดาวเหนือถูกเล่าขานเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความมุ่งมั่น และพลังแห่งดวงดาว ในการปกป้องบ้านเมืองจากภัยคุกคาม